สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูเบสนะครับ มีอาการดังค่อยนะครับ ดังเสียงดังเบา เสียงไม่ค่อยดัง เสียงแทบไม่ออกเลยครับ จากเบสตัวนี้นะครับ ทำรีวิวไว้แล้วนะครับ ทำคลิปการซ่อมบำรุงการ ทำอะไรไปหลายอย่างแล้วไปดูได้ครับ มาที่ตัวนี้เลยอันดับแรกผมก็ทำการเช็คบอร์ดเช็ควงจรข้างหลังครับสรุปเช็คแล้ว ไม่มีอะไรเสียครับ ที่ตัวนี้ก็ใช้ได้ปกติ VR volume ใช้ได้ปกติ พอเอาสายมาจิ้มเข้าด้วยกันนี่ จิ้มให้มันแบบเป็นผ่านเป็นบายพาสก็ไม่ดังครับ เดินมาดูที่ตัวนี้กัน ผมเมื่อกี้ถอดออกมาแล้วนะครับ ถอดออกมา แล้วผมก็ทำการเช็คนะครับลม เช็คสายนี่กับอันนี้ ตอนแรกยังไม่ตัดนี้นะ ไปก่อน ผมก็ทำการเช็คมิเตอร์วัดค่า R ความต้านทานสรุปไม่ขึ้นนะครับ ก็สันนิษฐานว่าขดลวดด้านในน่าจะขาด แต่ว่าขาดอันไหนผมก็ไม่รู้ เลยทำการ ตัดสาย ให้มันแยกออกจากกัน เป็นอย่างละชิ้นนี่เลย นี่เป็นอย่างนี้ แล้วก็วัดทีละอันเลยครับจะพามาวัดให้ดูว่าวัดยังไง ที่วัดเปิด มิเตอร์ใช้มิเตอร์ ดิจิตอลหรือมิเตอร์เข็มก็ได้นะครับ วัดค่า R ถ้าเป็นมิเตอร์เข็มค่า R ก็น่าจะสัก20 เอ้ย 10K ก็ได้ครับ ไม่ก็ 100K ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะผมใช้ดิจิตอลเนี่ย ปั๊บจะอัตโนมัติของผม เพิ่มแสงกัน ด้านไหนวัดก็ได้นะครับ นี่จะลองวัดตัวนี้ดูก่อนหน่อยนะ ว่ามันจะขาดไหม ถ้ามันโดนตัวเรานะครับ เพราะ ตัวคนเราจะมีความต้านทาน นี่อย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะดูไม่ออก ถ้าไม่โดนตัวเรา ชึบ วัดนี้ นี่ โหโคตรแตกเลย เจอแล้ว ตัวนี้เลยครับ ขาดแน่นอนตัวนี้ เดี๋ยวมาวัดตัวนี้กัน ตัวหนึ่งนะ ไอตัวเนี้ย ขดลวดน่าจะขาดด้านใน ไม่ก็สายไฟพวกนี้ขาด เดี๋ยวต้องลองแกะมาดูอีกที วัดตัวนี้ดูก่อน นี่ ตัวนี้ไม่ขาดนะครับ 2.4 2.4K นั่นแต่ใช้ได้อยู่ แต่ตัวนี้เก็บไว้ มาดูที่ตัวนี้ คงจะต้องแกะออกมาเช็คครับ สายว่าสายนี่ขาดไหม สายนี่ขาดไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แกะออกได้แล้ว วิธีการแกะก็คือ ใช้เครื่องเป่าลมร้อนนะครับ ผมตั้งอุณหภูมิต่ำสุดเลย แล้วก็ความแรงนี่ ต่ำ ของผมมันจะมีโลกับไฮผมใช้โลแล้วก็อุณหภูมิต่ำ อุณหภูมิต่ำสุดอะมัน50องศาสูงสุด450ผมใช้50นะครับ เป่าไปอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเป็นแม่เหล็กดูดอย่างเงี้ย มันก็ จี้ไปอย่างเงี้ย จี้ไปจี้มาจนน้ำมันไหลออกอะเนี่ย จนจะเป็นไขมันเทียนเลย ไหลออกไหลออกไหลออก ระวังพลาสติกมันเยินไปนะนี่ก็เยินนิดนึง แต่ไม่เป็นไร ให้มันน้ำมันไหลมันเยินออกปั๊บเยิ้มออก ก็ใช้ ควงน้อยๆงัด ที่เป็นรอยบากเนี่ย งัดขึ้นมา ครับปั๊บ ครับนี่นะครับ เกี่ยวมาละเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสโฟกัสโฟกัส นี่ เกี่ยวมาได้ประมาณนี้ เราจะมาวัดดูนะครับว่า มันต้องแกะยังไงวะเนี่ย อ๋อเป็น2ชั้นเหรอ Ariaproii นะ โหโคตรเหนียวเลย โอ้ หรือเปล่าไม่ขาดปะ ไม่ขาดครับไม่ขาดมาลองเช็คอีกวิธีหนึ่ง ก็คือ ใช้สายแจ็คนะครับ ผมตัด เสียบไปที่ช่อง ผมไม่มีแอมนะครับ มีแต่ตู้ลำโพง PA ละ แล้วก็อีก ปลายด้านหนึ่ง จะเป็นแบบนี้ครับ ผมตัดแจ็คมันออก เราจะเอาปิกอัพ มาทดลองต่อดู ว่ามันใช้ได้ไหม แบบนี้นะครับ ปลายด้านหนึ่ง จะมี2ขั้วใช่ไหม เดี๋ยว จะลองตัวดีให้ดูก่อน ตัวนี้ใช้ได้นะ เอาขั้วไหนก็ได้ครับ แล้วก็ พันไปเลย ไปปั๊บ แล้วก็มาอีกด้านหนึ่ง โอ้หลุด นี่ครับ วางไว้ ต่อไปเปิด แล้วก็ วอลลุ่มสัก
Line in.
ครึ่งครึ่งกลางๆ แล้วก็ นี่นะครับ ไขควง เคาะ นี่นะครับ นี่คือใช้ได้ ปั๊บ มาดูอีกตัวหนึ่งนะ ตัวที่เสียนะครับ แล้วก็เปิด ไม่มีเสียงอะไรเลย ครับสรุปนะครับ ตัวนี้ กดลวดด้านในมันขาดด้านในนะครับ แต่ถ้าแกะมันซ่อมคงยากอยู่ ถ้าแกะมาก็คงจะต้องพันใหม่ ผมก็เลย ให้เขา เก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วกัน จะซื้อคู่ใหม่มาใส่ นะครับ ยังไงก็คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ